มือกีต้าร์วงดังขอพูดบ้างมายด์ไม่ธรรมดาก่อนฝากประโยคเด็ดจุกถึงใจงานนี้คอมเมนต์กันสนั่นต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนค่ะยังคงติดตามกันต่อเนื่องนะคะและต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงต่อเนื่องในโลกโซเชียลหลังจากที่เพชรอดีตแฟนหนุ่มของมายด์ค่ะได้มีการออกมาเปิดใจกลางรายการโหนกระแสถึงความสัมพันธ์ระหว่างมายด์และก็โตโน่ภาคินนักร้องดังค่ะที่เขานั้นเนี่ยเชื่อว่าเริ่มก่อตัวขณะที่ทั้งสองคนนั้นนี้ได้มีการทำงานร่วมกันค่ะพร้อมทั้งกับมีการเปิดคลิปเสียงเรื่องบนเตียงนะคะที่ทั้งสองคนเนี่ยมีการพูดคุยกันอย่างเต็มปากระหว่างมายด์และก็โตโน่ค่ะทำให้เรื่องนี้สร้างความตกใจให้กับพิธีกรดำเนินรายการแล้วก็ผู้ชมทั้งประเทศซึ่งเรื่องราวนะต้องบอกว่าก็ยังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเดือดค่ะจนแต่ละรายค่ะต้องมีการออกมานั่งจอรายการโหนกระแสนะคะเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของตัวเองซึ่งทั้งเพชรและก็มายด์เองนะคะก็ได้มีการมาชี้แจงกันแล้วทั้งคู่ค่ะโดยฝั่งหนุ่มเพชรนะคะก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยว่าตนประกอบอาชีพเป็นกราฟิกดีไซเนอร์นักเทรดหุ้นและนักลงทุนคริปโตค่ะโดยตนเองเนี่ยได้คบกับมายด์มานานเจ็ดปีซึ่งความสัมพันธ์มีทั้งช่วงดีและช่วงยากลำบากแต่ยืนยันว่ารักและก็พยายามรักษาความสัมพันธ์มาตลอดขณะที่ฝั่งของสาวมายด์เนี่ยในเวลาต่อมาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสเช่นกันโดยมายยอมรับว่าเคยอยู่กินกับเพชรในห้องเดียวกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็มีอาชีพเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี แล้วก็ผู้ช่วยเพชรในงานต่างๆและเธอก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยขณะที่มายก็ยังมีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเพชรว่าตอนที่คบหากันเนี่ยมายเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เพชรส่วนฝ่ายชายเนี่ยเวลาโฟกัสกับอะไรสักอย่างเนี่ยจะไม่สนใจคนอื่นๆรอบตัวเลยและเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยเพชรก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนกว่าและก็มักจะเป็นคนบอกเลิกก่อนเสมอซึ่งในความสัมพันธ์ในแง่การเป็นคู่รักกันระหว่างมายและเพชรเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆและเธอนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้ารอให้นานกว่านี้ก็คงจะเอาความรู้สึกดีๆเนี่ยกลับมาไม่ได้อีกมายจึงได้ตัดสินใจเลิกกับเพชรตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มายนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนและมายยังบอกอีกว่าในมุมความสัมพันธ์ของตนเองกับเพชรเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่เขาเนี่ยเข้ามาขอร้องมาขอให้เราเนี่ยให้โอกาสอีกครั้งซึ่งเราเนี่ยก็ตกลงให้โอกาสทั้งให้โอกาสเพชรแล้วก็ให้โอกาสตัวเองด้วยเหมือนกันแต่มุมมองของเพชรที่บอกว่ายังไม่เลิกกันเนี่ยยังพูดคุยกันยังทักหากันเอาแชทอะไรมาเปิดเนี่ยก็เป็นมุมของเขาและยืนยันว่ามายเนี่ยก็ห่วงเพชรในฐานะคนที่เคยรักเพราะกับเพื่อนๆเนี่ยมายก็ห่วงแบบนี้ส่วนเรื่องสรรพนามที่มายเรียกเพชรว่าที่รักในไลน์เนี่ยจนถึงวันที่เกิดเรื่องก็เกิดจากความเคยชินที่เรียกกันแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสรรพนามอะไรยืนยันว่าที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วหลายเดือนก็ตามแต่ก็เพราะว่ายังมีหลายเรื่องที่ต้องใช้ด้วยกันในเรื่องของคอนโดหรือว่าเรื่องของรถแล้วก็อะไรต่างๆนานาซึ่งมันก็ยังเลิกกันแบบขาดไม่ได้ในทันทีและทั้งนี้นะคะคุณหนุ่มกรรชัยก็มีการถามประเด็นที่หลายคนสงสัยโดยมีการถามว่าเพชรเนี่ยยังคิดว่ามายเป็นแฟนอยู่หรือเปล่าซึ่งคุณมายได้ตอบว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยเคยบอกกับเขาไปว่า ถ้าปรับปรุงตัวได้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาส return แต่ว่าความรู้สึกจริงๆของเธอนั้นเนี่ยเธอได้กล่าวว่าใจของหนูมันไปตั้งแต่วันนั้นแล้วหมายถึงหนูหมดรักเขาไปแล้วและอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าเทปนี้ร้อนแรงตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการค่ะเพราะหลังจากที่มายได้มีการเล่าเรื่องต่างๆให้คุณหนุ่มกรรชัยฟังในรายการเนี่ยตอนนึงเนี่ยมายได้มีการตอบคำถามคุณหนุ่มกรรชัยหลังจากคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยมีการถามว่าในช่วงที่คุณบอกว่าคุณรู้สึกดีต่างๆนานาคุณเคยคิดถึงณิชาบ้างไหมซึ่งคำถามนี้มายได้ตอบว่าก่อนที่จะรู้สึกอะไรหนูจะถามพี่โน่ก่อนเสมอว่าพี่โน่มีแฟนแล้วนะพี่โน่เขาก็จะชอบมาเล่าปัญหาของคู่เขามาให้เราเนี่ยฟังเรื่อยๆตอนที่อยู่ด้วยกันแรกๆหนูก็คิดว่าเขาเนี่ยจะพูดอะไรก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยฟังจากเขาฝั่งเดียวแต่มันมีวันนึงที่เราอยู่กันสามคนมีพี่เมย์ด้วยเขาก็พูดขึ้นมาว่าพี่เมย์ผมมีเรื่องจะปรึกษามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเขาพูดขึ้นมาว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปแช่ว่านมาเขาโกหกไม่ได้มันคือวันนั้นเนี่ยคือวันที่หนูเนี่ยเชื่อจริงๆเชื่ออย่างหมดหัวใจเลยและสิ่งที่พี่เมย์ตอบกลับพี่โน่เนี่ยยิ่งทำให้เราเชื่อยิ่งกว่าเดิมก็คือพี่เมย์ตอบกลับว่าพี่รู้สึกมาสักพักแล้วและอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าช่วงท้ายรายการค่ะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ยังมีการถามคุณมายอีกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกผิดไหมซึ่งมายได้มีการตอบว่ารู้สึกผิดแน่นอนคนแรกก็คือรู้สึกผิดกับณิชาที่มายเนี่ยออกมาวันนี้ก็เพื่อที่อยากจะออกมาขอโทษณิชาขอโทษครอบครัวณิชาที่มายไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อนและอยากจะขอโทษเพชรและครอบครัวของเพชรยืนยันว่ายังเป็นห่วงและหวังดีกับเพชรและครอบครัวเพชรเสมอแล้วก็ขอโทษพ่อแม่ของมายเองที่ต้องคอยตอบคำถามทุกคนเรื่องที่เราเนี่ยทำผิดพลาดไปและอยากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นและอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าก็ได้มีคนดังมากมายค่ะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะในระหว่างที่เทป on air ค่ะและก็วิจารณ์กันเดือดหลังเทปเนี่ยจบไปแล้วซึ่งบอกเลยนะคะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของมือกีต้าร์วงดังนะคะก็ถึงกับทนไม่ไหวค่ะออกมาขอพูดบ้างลั่นไมค์เนี่ยไม่ธรรมดาก่อนมีการฝากประโยคจุกนะคะงานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตแห่กดไลค์กันเพียบค่ะซึ่งหนุ่มรายนี้นะคะต้องบอกเลยว่าก็คือหนุ่มแฮ็ค วงเเคลชค่ะหรือว่าถาปนาณบางช้างที่เขานั้นนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ล่าสุดค่ะในประเด็นเดือดในประเด็น Talk of the Town ค่ะซึ่งคุณแฮกนะคะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าผมว่าน้องมอก็ไม่ธรรมดามองได้หลายมุมแต่ที่แน่ๆไฮโซฮอตบอกขอบคุณนะแฮชแท็กโหนกระแสต่อมานะคะยังได้มีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่าก่อนจะบอกทุกคนว่าโสดเคลียร์แฟนตัวเองก่อนเด้อไม่งั้นคนโสดที่ไปจีบจะซวยแฮชแท็กโหนกระแสแฮชแท็ก save กัปตันและก็ยังมีการโพสต์อีกครั้งระบุว่าพักเบรกน้องมอดูเป็นสาวเรียบร้อยไม่ได้หยอดไม่ได้อ่อยเลยสักนิดผู้ชายคิดไปเองแน่ๆแฮชแท็กโหนกระแสท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะและขณะที่ความแรงของอีกคนนะคะอย่างนักร้องดังตัวแม่ค่ะอย่างคุณดังพันกรนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์แซบรัวๆค่ะหลังจากที่คุณมายด์นะคะมีการมาออกรายการโหนกระแสบอกเลยว่าอ่านแล้วสะดุ้งไม่น้อยค่ะซึ่งคุณดังพันกรนะคะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าน่าจะว่านชักมดลูกจากนั้นมีการโพสต์ขยี้เรื่องอีกนะคะว่าเออคือแม่จะมีซิงเกิลใหม่ เร็วๆนี้เออนี้ฝากแฟนคลับเอิมทุกคนติดตามกันด้วยเอิ่มซึ่งบอกเลยนะคะว่าคุณดังพนกรค่ะก็มีการโพสต์นะคะโดยการที่เว้นระยะค่ะให้เราอ่านนะคะคล้ายๆกับที่คุณโตโน่ค่ะมักจะออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะและจากนั้นยังไม่จบเท่านี้นะคะเมื่อคุณดังพันกรค่ะยังโพสต์ระบุข้อความอีกว่าอยากนั่งเก้าอี้แม่ไหมครับแล้วก็โพสต์ต่อมาอีกว่าปล่อยพวกคนที่เพชรกันยาส่วนหนูมาเป็นเพชรที่นิ้วแม่นะลูกซึ่งคุณดังค่ะก็ยังมีการโพสต์ต่อเนื่องรัวๆว่าแช่ว่าแล้วเน่าในก็ไปแช่ฟอร์มาลินต่อลูกและก็ยังคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าเคล็ดลับหน้าใสของแม่เองอะไรที่แม่แนะนำแม่ทำมาก่อนจ้ะลูกแอดคนไหนโพสต์เนี่ยเดี๋ยวเถอะและบอกเลยนะคะว่าอีกคนนึงค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะคะก็คือศิลปินดังค่ะอย่างสาวออมบูเบอรี่นะคะซึ่งนั้นค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok นะคะโดยมีการฉะสาวมอม้าว่าควรไปพบจิตแพทย์ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะสาวออมค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าจากโหนกระแสวันนี้น้องผู้หญิงควรไปพบแพทย์ด่วนจริงๆนะ Mindset มีปัญหากับเรื่องนี้ใครคิดยังไงกันบ้างคะซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
น้องผู้หญิงควรไปพบหมอโดยด่วนค่ะค่ะโหนกระแสน้องผู้หญิงนะคะมีประเด็นกับนักร้องชื่อดังนะคะของประเทศไทยที่เป็นกระแสข่าวดังตอนนี้มากซึ่งออมอ่ะก็เห็นมีความคิดที่มันต่างขึ้นนิดนึงเว้ยทุกคนว่าแบบสังเกตจากพฤติกรรมน้องรู้สึกว่าน้องเขามีปัญหาในเรื่องของ mindset มากๆในเรื่องของ mindset ของการมีคู่เว้ยทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยได้บอกกับผู้ชายทุกๆคนที่เข้ามาหาเขาว่าเขานั้นโสดทั้งๆที่ตัวเองมีความสัมพันธ์มาเป็นเวลานานแล้วแล้วก็มีข่าวเขาก็ออกมายอมรับเนอะว่าเขาได้มีข่าวที่เคยคุยกับนักร้องฮิปฮอปด้วยนะคะแล้วไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักร้องฮิปฮอปกับคู่หมั้นของเขาเนี่ยเลิกกันกระทันหันหรือเปล่าและถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆให้รู้ไว้เลยว่าน้องมีปัญหาในเรื่องจิตแน่นอนต้องไปหาหมอโดยด่วนน้องอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่สำหรับออมออมมองว่าใช่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่คนปกติเขาคิดกันได้อะเช่นแบบเรามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมก็เราก็จะไม่มีความสัมพันธ์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบครั้งสองครั้งสิ่งที่ไม่ปกติคือ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็มีคู่กรณีที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีเกิดขึ้นเยอะมากกว่าหนึ่งนั่นหมายความว่าอันนี้คือสิ่งที่ผิดปกติไว้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับณิชาได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันนะทุกคนส่วนชะนีท่านไหนที่รู้สึกว่าตัวเองผิดปกตินะคะกับ mindset นะคะเกี่ยวกับการมีคู่การไปแย่งของคนอื่นแล้วตัวเองรู้สึกฮอตแอบกินแอบแซ่บกับคนอื่นบ่อยๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ารีบไปหาหมอด่วนตอนนี้คุณน่าจะผิดปกติเรื่องของจิตเลยเรียบร้อยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะ
และอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าแต่ละฝ่ายนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะมีใครเนี่ยออกมา take action บ้างไม่ว่าจะเป็นคุณโตโน่คุณณิชาคุณเพชรหรือว่าคุณมายนะคะหลังจากนี้นะคะจะมีใครเนี่ยออกมา take action อีกบ้างทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวค่ะ